สวัสดีครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลนะครับกับเทคนิคบอลสกอร์สูงและเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับก่อนที่จะไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานก่อนนะท่านผู้ชมนะต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะครับ อ่ะสำหรับเมื่อวานนะครับดูนะครับทั้งหมด8บินนะครับก็4ตัวตัวละ2หน้านะครับก็เข้าทั้งหมด6บินนะฮะตาย2บินนะครับ มาดูตัวแรกครับ ควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่คู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งแล้วก็ให้ต่อเบอร์ลี่ปอปอนะครับเบอร์ลี่ชนะ 3-0 กินเต็มทั้ง2หน้าเลยนะฮะแล้วก็ตัวที่2นะครับวัตฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัลซิตี้นะครับคู่นี้ป๋าให้ต่อวัตฟอร์ดนะครับใน rate ราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ให้ต่ำ2ลูกครึ่งนะฮะจบ 0-0 นะครับหน้าบอลต่อวัตฟอร์ดตายนะครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำเนี่ยต่ำ2ลูกครึ่งจบ 0-0 กินเต็มนะฮะ แล้วก็คู่ที่3นะครับ พอนเฟราดิน่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซีดีลูโก้นะครับคู่นี้ป๋าให้ต่อพอนเฟราดิน่านะครับใน rate ราคาปอปอนะฮะแล้วก็ให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งบอลต่อนะครับหน้าบอลนะครับกินเต็มนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับป๋าให้สูงที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งจบ 1-0 ก็ตายนะฮะ แล้วก็คู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายนะครับกานาดานะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบูโกส CF นะครับคู่นี้ป๋าให้ต่อกานาดานะครับใน rate ราคาครึ่งลูกแล้วก็ให้ต่ำไปที่2ลูกนะครับก็กินเต็มทั้ง2หน้าเลยนะครับคู่นี้กานาดาชนะ 1-0 นะครับ นี่ก็เป็นผลงานนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมเทคนิคป๋าเนี่ยมันทำกำไรกับบอลลีกได้นะเห็นไหมว่าถ้าใครตามป๋าทุกบินนะครับ8บินเนี่ยมีกำไรนะฮะ ส่วนสเต็ปเนี่ยนะครับดูดิ หน้าบอลก็เข้า3ตาย1นะฮะสูงต่ำก็เข้า3ตาย1ท่านผู้ชม เสียดายนะครับแต่ถ้าเอารวมๆคือใครตามบอลเต็งป๋าเนี่ยนะครับมีกำไรแน่นอนนะฮะโอเคจะประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวไปดูตรงนี้กันท่านผู้ชม ในกลุ่ม VIP ป๋านะฮะเห็นไหมในกลุ่ม VIP ป๋านะครับก็รับทรัพย์นะฮะ หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับหน้าบอล4ตัวนะครับ เข้า2ตาย2เนาะส่วนVIP สูงปี๊ดเนี่ยเห็นไหมฮะ6ตัวเนี่ยกินเต็ม5ตัวแล้วก็หาร1ตัวนะครับก็มีกำไรนะฮะ ใครอยากเข้าร่วมกลุ่มนะครับมาทำกำไรกับป๋าอย่างนี้นะครับในกลุ่ม VIP นะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะฮะบอกแล้วว่าอยู่ในกลุ่มป๋านะครับมีแต่คุ้มกับคุ้มมีแต่ได้กับได้นะครับได้อย่างแรกคือได้รับที่เด็ดจากป๋านะครับโดยไม่ต้องไปคัดเลยนะฮะป๋าคัดมาให้แล้วนะครับอยู่ที่ท่านแค่จิ้มตามแค่นั้นเองนะครับชอบตัวไหนหรือว่าจะใส่สเต็ปใส่บอลเต็งแค่จิ้มตามป๋าเท่านั้นเองนะครับที่เด็ดป๋าก็มีให้เลือกนะครับแบบจุกๆเลยนะฮะป๋าไม่ได้ให้แค่วันละตัว2ตัวนะครับป๋าให้6ตัวถึง10ตัวนะฮะแต่ต่อวันนะครับอันนี้เฉพาะ VIP นะไม่รวมที่เด็ดอย่างอื่นนะฮะ ได้ที่ 2 คือได้รู้นะครับได้ศึกษานะครับตำราการทำกำไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำกำไรจากบอลสูง การทำกำไรจากบอลรอง การ ทำกำไรจากบอลต่ำการทำกำไรจากบอลต่อนะฮะเนี่ยนะฮะ ว่า มันมีแนวทางนะครับ มันมีทฤษฎีนะครับในการทำกำไรนะฮะ นี่ก็คือจะได้ตำราไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ 3 คือในกลุ่มป๋านะครับ มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะฮะเกี่ยวกับทายผลฟุตบอลนี่แหละฮะ ใครทายถูกนะครับ รับเงินรางวัลไปเลย 500 บาท นี่คือกิจกรรมในกลุ่มป๋าที่ป๋าแจกนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มป๋ามานะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะฮะ ID ไลน์ป๋านะครับ ก็ อยู่ที่หน้าจอเห็นไหมฮะ @148SKOCF นะครับ แอดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมทักไลน์ป๋ามานะครับป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้นะครับ กติกาการเข้ากลุ่มของป๋านะครับ ลองอ่านดูดีๆนะฮะไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะครับ มีแต่ได้กับได้นะครับ แค่เสียเวลานิดหน่อยทำตามกติกา ทำตามกติกาของป๋ากันนั่นเองนะครับ เสียเวลาแค่นิดหน่อย นอกจากนั้นเนี่ยคือกำไรมหาศาลของทุกท่านเลยนะครับ ก็เรียนเชิญเข้ากลุ่ม VIP ป๋าได้เลยนะ โอเคฮะ วันนี้ก็มี 4 คู่มาฝากกันนะครับ แต่จะเป็นแบบไหนนั้นไปดูกันเลยครับผม มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นศึกฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นะครับ ระหว่างเอเซดักมา2นะครับ หรือว่าเอเซดักมาเยาวชนเนี่ยเจอกับ PSV เยาวชนนะครับ คู่นี้นะครับที่ต้องเลือกวิเคราะห์ไปคู่แรกนะ เพราะว่ามันมีแค่ราคาเดียวท่านผู้ชมเห็นไหม มันมีแค่ราคาปปราคาเดียวนะครับ แล้วก็สูงต่ำ2ลูกครึ่งมีแถบเดียวเนี่ยนะครับ มันมีราคาเดียวก็วิเคราะห์ก่อนนะครับ อีก 3 คู่เนี่ยจะมี4ราคานะครับ ให้วิเคราะห์นะครับ ดังนั้นเนี่ยวิเคราะห์คู่นี้ก่อนนะครับ มันวิเคราะห์ สะดวกกว่าง่ายกว่านะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ เอเซดักมานะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSV ไอโฮเฟนนะครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับ เรทราคานะครับอยู่ที่ราคาปปนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะสกอร์สูงต่ำนะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงเหมือนกันนะฮะคู่นี้นะครับ สัดส่วนบอลเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนบอลที่ไม่มากไม่น้อยท่านผู้ชมไม่มากไม่น้อยนะต้องบอกงี้นะเพราะว่าสำหรับฮอลแลนด์ดิวิชั่น2เนี่ยจะเป็นลีกที่สัดส่วนบอลค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับในเรทราคาปปเนี่ยก็อยู่ที่2ลูกครึ่งถึง2ลูกครึ่งควบ3นะครับนะ ประมาณนั้นท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยหน้าแรกคู่นี้นะครับ แฮนดิแคปเนี่ยในเรทราคาปป2ลูกครึ่งควบ3ก็ยังมองไม่ออกว่าจะไปบอลต่อหรือบอลรองดีนะฮะเราต้องมาเจาะลึกนิดนึงเกี่ยวกับเทคนิคแล้วก็ราคาต่างๆนะผู้ชมนะ อันดับแรกนะครับมันเริ่มที่ราคา odds ก่อนเลยนะครับ1คูณ2ตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชมนะฮะถ้าใครยังไม่เข้าใจว่า1คูณ2คืออะไรนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวป๋าจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรนะฮะแต่ถ้าใครเข้าใจแล้วก็คงจะรู้นะว่า1คูณ2มันคืออะไรเนาะ1คูณ2นะครับ1ก็คือ ต้องดูให้มันตรงนะ หนึ่งก็คือเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านบอลต่อหรือบอลรองอ่ะง่ายๆเลยเจ้าบ้านนะครับถ้าเป็นบอลต่อเนี่ยจะจ่ายน้อยกว่าบอลรองนะฮะดังนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือเจ้าบ้านบอลต่อนะครับสองนะครับ ก็คือทีมเยือนนะครับทีมเยือนจะดูได้ว่า ต่อหรือรองเนี่ยก็ดูจากราคาจ่ายนะครับถ้าจ่ายมากกว่า1เนี่ยก็แสดงว่า2เนี่ยเป็นทีมรองนะฮะ ทีมเยือนทีมรองนะฮะ3นะครับคือตัวคูณก็คือราคาเสมอนั่นเองนะฮะคือราคาจ่ายของราคาเสมอนะฮะ โอเคนะครับในเรทราคาปปเนี่ยนะครับบอลต่อนะครับเจ้าบ้านเนี่ยจ่ายไม่เกิน 2.10 เนี่ยถือโอเคนะ แล้วก็บอลรองนะครับจ่ายมาที่ 2.75 ก็จ่ายน้อยกว่าเกณฑ์มา10 สตางค์แสดงว่าหน้าบอลคู่นี้เบียดกันยากนะฮะ ส่วนราคาเสมอเนี่ยจ่ายมาที่ 3.25 ราคาเสมอบอกไว้ก่อนว่าถ้าราคาปปนะครับทรงบอลเสมอเนี่ยราคาเสมอต้องจ่ายมาที่ 2.8 หรือ 2.7 นะครับแต่คู่นี้นะครับราคาเสมอจ่ายมาที่ 3.25 แสดงว่าคู่นี้มีผลแพ้ชนะแน่นอนท่านผู้ชมไม่จบเสมอนะฮะมีผลแพ้ชนะแน่นอนนะครับ ดังนั้นคู่นี้นะครับป๋ามองว่า สูสีทั้งคู่นะฮะแต่ป๋าชอบ นะครับชอบเจ้าบ้านนะครับเอเซลักมาเยาวชนนะฮะ หนึ่งเลยเนี่ย ชอบราคาจ่ายนะครับของ1คูณ2 2นะครับชอบราคาจ่ายของแฮนดิแคปนะครับราคาปปจ่ายน้ำแดง 0.99 เนี่ย มีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันนะฮะหน้าแรกคู่นี้ป๋าให้ต่อไปที่ เอซอักมาเยาวชนนะครับหรือว่าเอซอักมา2นั่นเองนะฮะ หน้าที่2นะครับ ให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3เพราะว่า ในเรทราคาปปแล้วสูงเนี่ยเปิดมาตั้งแต่2ลูกครึ่งควบ3ขึ้นไปเนี่ยมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงและอย่างหนึ่งคือ ราคาหลักนะครับจ่ายน้ำดำคู่นะครับสูงราคาหลักสูงต่ำราคาหลักจ่ายน้ำดำคู่นะฮะ แม่เสียดายถ้าจ่ายให้สูงมากกว่าต่ำนะมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันจากสูงมากกว่านี้แต่ว่าจ่ายให้ สูงมากกว่าต่ำก็ไม่เป็นไรแต่ถือว่าเป็นน้ำดำคู่ก็มีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันจากบอลสกอร์สูงนะฮะดังนั้นคู่นี้นะครับ2หน้านะครับป๋าให้ต่อเจ้าบ้านนะครับเอเซดักมาเยาวชนนะครับในเรทราคาปปแล้วก็ให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3ครับจัดไปฮะตัวแรกครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่2ตัวที่2นะครับเป็นศึกกันโชซิลบีอิตาลีนะครับระหว่างเบชชานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปาม่านะครับ คู่นี้เตะเวลาประมาณ 2:30 นะครับท่านผู้ชมนะ คู่นี้นะครับ เรทราคาเริ่มแรกนะครับเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยกราคาเสมอให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงเช่นกันนะครับก็ยกราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ คู่นี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกี่ยวกับสกอร์สูงต่ำก่อนเลยนะครับก่อนที่จะมาวิเคราะห์หน้าบอลนะครับนะมาวิเคราะห์สกอร์สูงต่ำก่อนเลยนะฮะ แฮนดิแคปราคาหลักอยู่ที่ราคาเสมอนะครับสูงต่ำนะครับราคาหลักอยู่ที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะต้องบอกว่าราคานี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นสัดส่วนบอลที่ไม่น้อยนะท่านผู้ชมนะไม่น้อยนะฮะก็มีลุ้นเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะ แต่คู่นี้นะครับเพิ่มความมั่นใจในการเล่นบอลสกอร์สูงเนี่ยโดยการเจาะลึกราคาเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างให้เราได้เจาะกันนะครับ1นะครับราคาหลักนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับจ่ายให้สูงและต่ำนะครับน้ำดำทั้งคู่ทั้ง over นะครับและ under นะฮะจ่ายให้ over หรือราคาของสกอร์สูงเนี่ย จ่ายมากกว่าต่ำนะฮะ แบบนี้นะครับก็มีส่วนมีทรงมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันท่านผู้ชมนี่คือเทคนิคแรกนะครับเทคนิคราคาหลักจ่ายน้ำดำคู่นะครับแล้วก็จ่ายให้สูงมากกว่าต่ำนะฮะ แล้วก็เทคนิคที่2นะครับเป็นเทคนิคราคาปปต่อ2หน้าท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้เลยราคาปปแรกนะครับต่อให้ทีมเยือนนะครับอย่างปาม่านะครับราคาปปที่2นะครับต่อให้เจ้าบ้านนะครับอย่างเบชานะครับ ราคาปปต่อ2หน้าอย่างนี้เนี่ยมันมีความหมายอย่างไรนะครับมันมีความหมายว่าคือบอลเนี่ยมันสูสีกันนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ทั้ง3หน้าเลยโอกาสที่เจ้าบ้านจะแพ้ โอกาสที่ทีมเยือนจะแพ้หรือโอกาสที่จะจบเสมอมีโอกาสแพ้มีโอกาสชนะทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนนะครับดังนั้นเนี่ยเจ้ามือเนี่ยนะครับเลยเปิดมาให้เป็นราคาปปต่อ2หน้าราคาหลักนะครับราคาตรงกลางเนี่ยคือราคาเสมอเพราะว่าบอลมันสูสีกันมากท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็ราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยมันแฝงนัยยะอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งคู่เนี่ยคือทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำประตูได้ทั้งคู่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสูงต่ำแค่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเองนะครับมีราคาปปต่อ2หน้ามาอย่างนี้เนี่ยสมมติว่าทำคนละ1ประตูเนี่ยก็เสียหูหนึ่งแล้วนะครับอีกเม็ดหนึ่งลุ้นเม็ดที่3นะครับกินเต็มนะครับดังนั้นเนี่ย2เทคนิคหลักๆนะฮะ ราคาหลักๆของบอลสกอร์สูงคู่นี้คือเทคนิค ราคาหลัก จ่ายน้ำดำคู่ทั้งสูงทั้งต่ำแล้วก็จ่ายให้สูงมากกว่าต่ำ แล้วก็ราคาที่2ก็คือราคาปปต่อ2หน้าซึ่งมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงนะครับดังนั้นคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าบอลกันครับเนื่องจากคู่นี้เนี่ยนะครับเห็นไหมว่าสูสีกันมากเลยท่านผู้ชมยกราคาเสมอนะครับเป็นราคาหลักเป็นราคาตรงกลางดังนั้นป๋าเลยนะครับทำสถิติ5นัดของทั้งคู่มาเพื่อเพิ่ม แนวทางในการตัดสินใจลงทุนมากขึ้นนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่าง เบชาเนี่ยนะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยเสมอ3นะครับแพ้1ชนะ1นะครับ ส่วนปาม่านะครับทีมเยือนนะครับ 5 นัดล่าสุดนะครับเสมอ1แพ้3ชนะ1นะฮะ ถ้าดูจากสถิติ5นัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างเปชานะครับที่ ฟอร์มดีกว่านะฮะแล้วก็สถิติดีกว่านะฮะ ถ้ามองจากเรื่องของราคาน้ำนะครับตอนนี้ผู้ชมสูสีกันมากมีแนวโน้มออกได้3หน้าเลยนะคู่นี้นะฮะแต่คู่นี้นะครับป๋าชอบเจ้าบ้านนะครับ เบชชานะครับป๋าคิดว่าปาม่าเนี่ย มาต่อหลอกนะฮะถ้าปาม่านะครับอันดับ8บุกมาต่อเบชชาอันดับ6เนี่ยแล้วถ้าเป็นราคาปอปอเป็นราคาหลักนะ ถ้าปาม่ายืนพื้นราคาปอปอเป็นราคาหลักนะครับอันเนี้ยปาม่ามีโอกาสกินเดิมพันนะแต่อันนี้นะครับปาม่าเป็นฝ่ายมาต่อแท้ๆแต่ว่า ยังก้ำกึ่งนะฮะราคายังก้ำกึ่งแถม ฟอร์ม5นัดล่าสุดเนี่ยก็ ไม่ดีเท่า เจ้าบ้านนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเบชชานะไม่ให้ต่อเดให้เล่นเบชชานะครับ ในเลทราคาเสมอครับ จัดไป ตัวที่2นะครับ มาต่อกันด้วยคู่ที่3ตัวที่3นะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปน2นะครับ ระหว่างอาราเบสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลบันเต้นะครับคู่นี้เตะเวลา 3:00 ตรงนะครับ เลทราคาคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านอาราเบสนะครับต่อปปนะครับแล้วก็ราคาไหลตกมาเหลือราคาเสมอนะครับ นะแล้วก็ยกราคาเสมอให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกอยู่แล้วนะครับยังไม่ไหลขึ้นนะครับแล้วก็ยังไม่ไหลลงนะครับยังอยู่ที่ราคาเสมอยังอยู่ที่ราคา2ลูกเป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคท่านผู้ชมมาดูกันฮะ คู่นี้นะครับ ฮันดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาเสมอสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคา2ลูกต้องบอกว่าสัดส่วนบอลแบบนี้เป็นสัดส่วนบอลที่ไม่มากไม่น้อยนะครับท่านผู้ชม เป็นสัดส่วนบอลที่ไม่มากไม่น้อยเลยนะฮะ ดังนั้นคู่นี้มีลุ้นนะครับเป็นบอลสกอร์สูงเพราะว่า1เลยเนี่ยนะครับมีราคาปปต่อ2หน้าราคาปปต่อ2หน้านะครับป๋าก็อธิบายไปแล้วเนาะ เมื่อคู่ที่2นะครับว่าราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ราคาแรกนะครับต่อให้เจ้าบ้านนะครับอย่างอาราเบสนะครับ ราคาที่2นะครับต่อให้ทีมเยือนอย่างเลบันเต้นะครับ นะประมาณนั้นนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือจ่ายน้ำดำทั้งคู่นะครับ นะราคาสูงต่ำราคาหลักนะครับจ่ายน้ำดำทั้งคู่นะครับทั้งสูงทั้งต่ำแต่ว่า จ่ายให้สูงนะครับน้อยกว่าต่ำแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าจ่ายให้สูงมากกว่าต่ำเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์การกินเดิมพันจากบอลสกอร์สูงเนี่ยมากกว่านี้ท่านผู้ชมนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับคู่นี้เนี่ยสูงแค่2ลูกนะครับแล้วราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยมันหมายความว่ามีแนวโน้มที่ทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนเนี่ยมีโอกาสทำประตูทำสกอร์ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเสมอกัน 1-1 อย่างน้อยก็ยกแล้วนะครับลุ้นเม็ดที่3กินเต็มนะครับแค่นั้นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยราคาแบบนี้เทคนิคแบบนี้เนี่ยจึงมีส่วนมีทรงมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับท่านผู้ชมนะ ดังนั้นหน้าแรกนะครับของคู่นี้ป๋าก็ให้สูงไปที่2ลูกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยเหมือนเดิมนะครับเกี่ยวกับหน้าบอลว่าควรจะไปทางไหนดีนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ราคามันก้ำกึ่งมากนะครับคือราคาเสมอเนี่ยคือราคาตรงกลางเลยราคาหลักเลยนะฮะแล้วก็มีราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยมาให้ทั้งคู่นะครับ คู่นี้นะครับอลาเบสนะครับเจ้าบ้านนะครับ5นัดล่าสุดนะฮะเสมอ1นะครับ แพ้2นะครับชนะ2นะฮะส่วนเลบันเต้นะครับฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับ เสมอ3นะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ชนะ2นัดนะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะว่า จากราคาปปนะครับตกมาเหลือราคาเสมอนะครับแล้วก็จากราคาเสมอนะครับมีราคาปปของบอลรองเนี่ยแทรกมาต่อ บอลต่องงไหม มีราคาต่อปปของบอลรองเนี่ยแทรกมาต่อบอลต่อนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่บอลรองจะกินเดิมพันท่านผู้ชมนะแล้วก็อีกอย่างนะครับฟอร์ม5นัดล่าสุดเนี่ย ถือว่า บอลรองเนี่ยฟอร์มดีกว่าบอลต่อพอสมควรเลยนะฮะอันดับห่างกันแค่2อันดับเองนะครับเลบันเต้นะครับเตะ5นัดยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับชนะ3ชนะ2เสมอ3นะครับส่วนอลาเบสนะครับเตะ5นัดแพ้2ชนะ2เสมอ1นะครับดังนั้นเนี่ยคิดว่าเลบันเต้นะครับ น่าจะเข้าที่เข้าทางเข้าเป้ามากกว่านะฮะ ดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้2หน้านะครับหน้าแรกคือให้ เล่นไปที่เลบันเต้นะครับในเรทราคาเสมอนะครับแล้วก็สูงไปที่2ลูกครับจัดไปฮะตัวที่3นะครับ อ่ะมาต่อกันด้วยคู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 3:00 ตรงนะครับ ราคาคู่นี้นะครับจากราคาปปนะครับเป็นทางด้านเวสต์บรอมวิชนะครับที่ต่อนะฮะปปแล้วก็ไหลลงมาเหลือราคาเสมอนะครับ นะแล้วก็ยกราคาเสมอให้เป็นราคาหลักนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งอยู่แล้วนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับนะก็ยังอยู่เป็นราคาหลักที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจาะบอลสกอร์สูงต่ำก่อนแล้วค่อยมาคุยถึงเรื่องหน้าบอลนะครับเพราะว่าคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อยเรื่องหน้าบอลนะครับ อันนี้แคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาเสมอนะครับสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะ อันดับแรกนะครับคู่เนี่ยน่าสนใจในการเล่นบอลสกอร์สูงเนี่ยคือ1นะฮะ มันไขว้2ระดับนะครับ ระดับแรกคือราคาหลักกับราคารองนะครับไขว้กันนะฮะ ไขว้กันยังไงท่านผู้ชมเห็นไหมว่า น้ำดำกับน้ำแดงเนี่ยของราคาหลักและราคารองเนี่ยมันห่างกัน10สตางค์เห็นไหม น้ำดำนะครับ 0.88 นะครับ กับน้ำแดงนะครับ 0.98 เห็นไหมว่าห่างกัน10สตางค์ ส่วนราคารอง2ลูกครึ่งเนี่ยน้ำแดงนะครับ 0.87 นะฮะแล้วก็น้ำดำ 0.77 สลับกันสูงต่ำด้วยนะ สลับกันสูงต่ำอย่างชัดเจนนะฮะเห็นไหมว่า2ราคานี้เนี่ยราคาน้ำมันไขว้กัน10 10นะฮะแล้วก็เป็นเลขเบิ้ลทั้งคู่นะฮะ เลขเบิ้ลทั้งคู่น้ำดำเลขเบิ้ลทั้งคู่77กับ88นะฮะดังนั้นคู่นี้เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะท่านผู้ชมนะ คู่นี้นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนี่ก็คือเทคนิคแรกนะครับเทคนิคไขว้2ระดับนะครับแล้วก็ราคาน้ำห่างกัน10นะฮะ 0.10 สตางค์นะครับ โอเคนี่คือเทคนิคแรกนะครับเทคนิคที่2นะครับท่านผู้ชมนะเป็นราคาปปต่อ2หน้านะครับขาประจำเลยนะฮะเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับนะดังนั้นเนี่ยมีราคาปปต่อ2หน้านะครับแสดงว่าทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสทำประตูได้ทั้ง2ฝ่ายซึ่งเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับบอลสกอร์สูงนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะท่านผู้ชมนะ ฮะดังนั้นเนี่ยป๋าให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็มาดูที่หน้าบอลมาพูดคุยกันคู่นี้ท่านผู้ชม ซันเดอร์แลนด์เนี่ยต้องบอกว่าดีกว่า เวสต์บรอมวิชทุกอย่างเลยนะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยไม่เคยเสมอเลยนะครับแพ้1นัดนะครับแล้วก็ชนะถึง4นัดด้วยกันส่วนเวสต์บรอมวิชนะครับ5นัดล่าสุดนะครับไม่เคยเสมอเหมือนกันนะฮะ แพ้2นัดแล้วก็ชนะ3นัดนะครับเวสต์บอมเนี่ยนะครับอยู่อันดับที่22ของตารางนะฮะ ส่วนซันเดอร์แลนด์เนี่ยนะครับอยู่อันดับที่11ของตารางห่างกันถึงประมาณห่างกัน11อันดับนะครับห่างกัน11อันดับแต่ว่าเวสต์บอมนะครับเป็นฝ่ายกล้าบุกมาต่อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างสำคัญนะครับแรงจูงใจของเวสต์บอมเนี่ยป๋าคิดว่าสูงพอสมควรเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวสต์บอมนะครับอย่าลืมนะว่าเมื่อ ปีก่อนหรือปีที่แล้วไม่รู้จำไม่ได้นะครับเวสต์บอมนี่คือ ทีมในพรีเมียร์ลีกนะ ตอนนี้ตกลงมาแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วก็ถ้ายังแพ้อีกนะครับถ้ายังไม่รีบเก็บ3แต้มนะครับมีโอกาสที่จะตกไปลีกวันนะครับ นะดังนั้นเนี่ย เวสต์บอมนะครับ3แต้มนะครับนัดนี้เนี่ยช่วยไต่ระดับทำให้หายใจได้นิดหน่อยนะครับคือรอดตกชั้นนะฮะ นะครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยคือถ้าชนะก็คงที่ไม่ขึ้นไปกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าแพ้ก็คงที่คงไม่ลงไปกว่านี้แล้วนะครับสำหรับซันเดอร์แลนด์ก็อยู่ใน rate กลางๆของตารางและอยู่ต้นๆอยู่หัวของตารางแล้วนะครับแต่เวสต์บอมเนี่ยสินะครับต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนะครับจาก แชมเปี้ยนชิพนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตกไปลีกวันแน่นะฮะดังนั้นคู่เนี่ยป๋าเอนใจไปทางเวสต์บอมนะป๋าคิดว่าเวสต์บอมเนี่ยนะครับน่าจะมีแรงจูงใจมากกว่าในการเก็บ3แต้มนัดนี้นะครับนะหน้าแรกนะครับป๋าให้สูงคู่นี้ไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งหน้าที่2นะครับป๋าให้ จัดไปที่เวสต์บอมนะครับในเรทราคาเสมอท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าบอลเนี่ยมันค่อนข้างเล่นยากนิดนึงแล้วก็ราคาเสมอซะส่วนใหญ่นะครับเลยมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เจอราคาแบบนี้เนี่ยเราควรจะวิเคราะห์แบบไหนแล้วก็ควรจะเลือกลงทุนในทิศทางไหนถึงจะได้กำไรดีกว่ากันท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปตามไปสรุปที่เด็ดท้ายคลิปกันครับ ไปกันเลยฮะ ก่อนที่จะไปสรุปทีเด็ดท้ายคลิปกันวันนี้นะครับก็อยากจะฝากนิดนึงนะฮะสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่ม VIP ของป๋านะครับป๋าก็อยากเรียนเชิญนะฮะนะครับในกลุ่ม VIP ของป๋าเนี่ยมีแต่ได้กับได้นะครับไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะครับได้เข้ามาร่วมทำกำไรกับป๋านะครับได้เข้ามารับสูตรรับตำรารับเทคนิควิธีการวิเคราะห์บอลจากป๋านะครับแล้วก็ได้ ร่วมทายกิจกรรมนะครับทายผลฟุตบอลนะครับเพื่อรับเงินรางวัล500 บาททุกวันนะครับ นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ID Line ป๋านะครับ @148skocf นะครับหรือว่าใครไม่สะดวกพิมพ์ ID Line นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์นะครับใต้คอมเมนต์ที่ป๋าปักหมุดไว้ให้นะฮะกดที่ลิงก์เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเป็น QR code นะครับแล้วก็สแกน QR code เป็นเพื่อนกับป๋าได้เลยนะลองทักเข้ามานะครับพิมพ์ 99 เข้ามานะครับป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้อ่านนะครับลองอ่านดูดีๆนะครับไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะครับมีแต่ได้กับได้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับแค่เสียเวลานิดหน่อยในการทำตามกติกาของป๋าแค่นั้นเองก็ฝากให้พิจารณาด้วยแล้วกันท่านผู้ชมนะครับอยากบวกอยากมีกำไรอยากมีค่ากาแฟนะครับนะในกลุ่มป๋าช่วยคุณได้นะครับเหมือนเดิมครับสโลแกนกลุ่มป๋านะฮะบอลมีเข้ามีตายปกติอยู่แล้วนะครับแต่อยู่กับป๋านะครับต้องเข้ามากกว่าตายต้องได้มากกว่าเสียนะครับทุกท่านต้องมีกำไรนะครับจิตใจต้องชื่นบานนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค มาสรุปที่เด็ดวันนี้นะครับตัวแรกนะครับเป็นทางด้าน AZ อักมา2นะครับ AZ อักมาเยาวชนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSV เยาวชนนะครับคู่นี้ป๋าให้ต่อ AZ อักมา2นะครับในเรทราคาปปแล้วก็สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3ครับท่านผู้ชมนะฮะ ตัวที่2นะครับ เบชานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปาม่านะครับคู่นี้นะครับป๋าให้บอเสมอนะครับก็คือให้เล่นเบชาราคาเสมอนะครับแล้วก็ให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับนี่คือตัวที่2นะครับ ตัวที่3นะครับอาราเบสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลบันเต้นะครับคู่นี้นะครับป๋าให้เล่นไปที่รอเสมอนะครับก็คือเลบันเต้นะครับในเรทราคาเสมอนะฮะแล้วก็ให้เล่นสูงไปที่ราคา2ลูกครับ มาถึงตัวที่4นะครับตัวสุดท้ายนะครับระหว่างซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชนะครับคู่นี้นะครับป๋าให้เล่นวอลเสมอนะครับก็คือเวสต์บอมนะครับในเรทราคาเสมอนะฮะแล้วก็ให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับนี่คือ4ตัวทั้งหมดของที่เด็ดวันนี้นะครับมีทั้งหมด8บินเนาะหน้าบอล4บินแล้วก็สกอร์สูง4บินนะครับก็ฝากท่านผู้ชมพิจารณาด้วยกันนะครับถ้าชอบตรงกันก็ตามได้นะครับอยากร่วมทำกำไรด้วยกันก็ตามได้หรืออยากได้เทคนิคนะครับอยากได้ทีเด็ดนะครับที่มันเน้นๆจริงๆนะครับมากกว่าใน YouTube นะครับก็มาติดตามป๋าในกลุ่ม VIP ได้นะครับในกลุ่ม VIP ของป๋านะครับจะให้ทีเด็ดนะครับแตกต่างจากหน้า YouTube นะครับคือไม่ได้ให้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะหน้า YouTube ให้4ตัวนะครับแบบนี้ในกลุ่ม VIP นะครับให้เป็น 10-20 ตัวโดยไม่ซ้ำหน้า YouTube เลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าบอลเนี่ยมีหลากหลายลีกหลากหลายคู่ให้เลือกเล่นให้เลือกทำกำไรนะครับดังนั้นเนี่ยใครอยากทำกำไรเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากหน้า YouTube นะครับแนะนำให้เข้ากลุ่ม VIP ป๋ามาดีกว่า บอกแล้วว่าไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะครับเสียแค่เวลานิดหน่อยในการทำตามกติกาแค่นั้นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับท่านจะได้รับนะครับกำไรตอบแทนนะครับอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับไม่มากก็น้อยท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ป๋าขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ